弄两个
สวัสดีค่ะ Leon Mad Around นะคะ วันนี้มากินร้านอิ่มโภชนาเจ้าเก่า ที่อยู่บนดอยแม่สลองนะคะ นี่นะคะ
翻我而已。
อ่ะมาดูเมนูของร้านกัน นี่นะคะ
挥手。
อันนี้มาแล้วนะคะขาหมูมันขาหมูยูนานนะคะ นี่ดู
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มขาหมู
โอ้นี่ กินอร่อยมากเลย
หมูนะคะก็เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มนะคะท่าทางดูน่ากินมาก
要洗手的。
อีกอันหนึงเป็นมันโถนะคะ มันโถ
哪有手
ขาหมูมันโถ
ล้างมือต้องไปล้าง ได้หมดหมดนี่เหลือกันไปแล้ว
โอ้ คนขยันนี่เลยส่งโดยส่งให้ตัวสองคนข้าวข้าวข้าว ไม่คน สามีจะลูก ไอ้ กาดอง อันนั้นเห็ด นี่ประกาศดอง
เป็นไงมั่ง
แต่มุ่งจำมือนี่ก็ประกาศดองนี่เลยอะไรมา เออได้
นี่นะคะ อีกจานหนึ่งนะคะเต้าหู้น้ำแดงนะคะ
ไม่โอ้โหไม่เกี่ยวกับการเครื่องบินอยู่กันไทย
ชิมหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ มันหูเสียหมดแล้ว
อร่อยไหม
มาจาก
คนบ้านเรา
อร่อยครับ
จานนี้เป็นผัดผักตามฤดูกาลนะคะ ตามฤดูไม่รู้ผักอะไร ต้นหอมทานตะวันมั้งหรือผักคะน้า
ถ่ายเนี่ยผมส่งให้แล้วผมถ่ายเรียบร้อย
豆苗是没？
ไม่รู้ ลองกินดู
豆苗。
เต้าเหมียวอ่ะ
嗯。
ใช่ป่ะเต้าเหมียว จานนี้เป็นเห็ดหอมซีอิ๊วนะคะ
ไปหมดแล้วลูกจะ ปีมันใหญ่ เคยเห็นแต่มันชอบขึ้นที่อุทยาน อุทยาน ต้นใหญ่
อันนี้เป็นเป็ดอบใบชานะคะ หนังกรอบ
嗯，弄弄，very soft.
Tender นะคะ
Good. No, no salty, very good.
อืม เมื่อกี้นะคะกินไปทั้งหมด 800 บาทนะคะ ที่ร้านอิ่มโภชนาเจ้าเก่านะคะ โอเค เราก็จะลากันไปด้วยวิวของโรงแรม AMA ค่ะ ขอบคุณค่ะ